สดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะพามาชมชุดพระยอดธงหลวงพ่อคูณปี 2539 นะคะ ก็ครบชุดแบบนี้นะคะ ก็จะมีเป็นเนื้อทองคำนะคะ เนื้อเงินแล้วก็เนื้อนวะนะคะ ซึ่งมาพร้อมกล่องเดิมเลยรุ่นนี้เนี่ยตำรวจภาค 3 จัดสร้างนะคะ แล้วก็พิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2539 นะคะ ก็หลวงพ่อคูณร่วมปลุกเสกนะคะสำหรับเนื้อทองคำนะคะ รุ่นนี้นะคะ พระยอดธงรุ่นนี้เนื้อทองคำจะอยู่ที่ 99.99% เลยนะคะ เดี๋ยวคินนำพระทองคำออกมารีวิวดีกว่านะคะ ชึบ มาพร้อมกล่องเดิมนะคะ ชุดนี้ นอกจากที่จะมาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะคะ มาครบชุดแบบนี้แล้วเนี่ยคินก็มีเป็นเนื้อทองคำเดี่ยวๆด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวคินจะมารีวิวให้ชมกันนะคะ ก็เริ่มจากเนื้อทองคำนี่เลยนะคะ เนื้อทองคำนะคะ พระยอดธงหลวงพ่อคูณนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมนะคะ หลายๆท่านก็คิดว่าหลายๆท่านเนี่ยต้องรู้จักรุ่นนี้แน่ๆนะคะ ความสวยงามต่างๆขององค์พระนะคะ แล้วก็สีเหลืองของทองเนี่ยด้วยความที่ว่า เป็น 99.99% เนี่ยก็คือความเหลืองของทองก็คืออลามเลยนะคะ สีเหลืองอลามนะคะ ชืบ นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ มองด้านข้างความสวยงาม แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังขององค์พระนะคะ ความคมชัดต่างๆ พื้นผิวต่างๆนะคะ น้ำหนักขององค์นี้นะคะ จะอยู่ที่ 15.2 กรัมนะคะ ของเนื้อทองคำนะคะ ก็คือประมาณบาทหนึ่งนั่นเองนะคะ 15.2 ชึบ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ลักษณะเด่นของพระยอดธงนะคะ คือด้านล่างเขาจะมีเหมือนเรียกว่าเป็นฐานยื่นออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างของรุ่นนี้นะคะ เขาจะมีตัวนูนแบบนี้นะคะว่าคูณ 39 นะคะ เพราะสร้างปี 2539 นะคะ แล้วก็จะมีตอกเลขประจำองค์พระนะคะ อย่างองค์นี้นะคะ ชุดนี้นะคะ คือเลข 46 นั่นเองนะคะ เป็นตัวเลขไทยนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ ตรงด้านล่างเนี่ยก็จะมีตรงด้านหลังนะคะ ด้านหลังตรงฐานตรงนี้นะคะ เขาจะมีเป็นตอกโค้ดด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ชึบ นี่ค่ะ ด้านหลัง ด้านล่างนะคะ สังเกตเลยว่าจะเป็นเหมือนแบบ ลึกลงไปนะคะ แล้วก็มีตัวนูนคูณ 39 แล้วก็ตัวเลขที่ตอกไว้นั่นเองนะคะ ก็สวยงามนะคะ สวยงามนะคะ มาครบชุดเลยนะคะ เนื้อเงินแล้วก็เนื้อนวะด้วยนะคะ เดี๋ยวคินพามาชมอีก2เนื้อนะคะ เพราะว่าลักษณะเขาเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นพระยอดธงนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย นี่นะคะ พระยอดธงเนื้อเงินกับเนื้อนวะนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านข้างต่างๆ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ เขาจะมีตอกโค้ดเหมือนกัน เดี๋ยวคินให้ซูมให้เห็นนะคะ ชึบ นี่นะคะ มีการตอกโค้ดเหมือนกัน แล้วก็ด้านล่างเขียนคูณ 39 เหมือนกัน แล้วก็มีตอกหมายเลข 46 นะคะ ก็ตรงกันนะคะ ชึบ อีกองค์หนึ่ง อีกองค์หนึ่งก็ด้านหลังตอกโค้ดนะคะ นี่ค่ะแล้วก็คูณ39นะคะ แล้วก็ตอกหมายเลข ชึบอันนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ เรามีตอกโค้ดโอเค ก็นี่เป็นแบบครบชุดนะคะเนื้อทองคำเนื้อเงินแล้วก็เนื้อนวะนะคะเนื้อทองคำอย่างที่บอกนะคะ 99.99% แล้วก็ เรียกว่าน้ำหนักเขาจะอยู่ที่ 15.2 กรัมก็คือประมาณบาทหนึ่งนั่นเองนะคะแล้วก็ปิดกล่องไปนะคะสำหรับเซตนี้นะคะกล่องเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นองค์เดี่ยวๆนะคะอันนี้คินได้เช่าก่อนนะคะแล้วก็ อันนี้เช่ามา มีสักพักแล้วนะคะแต่ว่าเพิ่งไอที่เป็นครบชุดเนี่ยจะเพิ่งเช่ามานะคะก็จะเป็นลักษณะเดียวกันเลยนะคะแต่ที่แตกต่างกันนะคะก็คือ ชึบ ด้านล่างนะคะที่เราบอกนะคะว่าจะต้องมีตัวนูนนะคะคูณ39นะคะแล้วก็มีตอกโค้ดนะคะตอกโค้ดตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีตอกหมายเลขนะคะอย่างหมายเลขอันนี้นะคะเดี๋ยวคิน ชึบซูมคินมองไม่ค่อยชัดเดี๋ยวคินขออนุญาตส่องกล้องแป๊บหนึ่งนะคะจำหมายเลขไม่ได้ ก็หมายเลขขององค์นี้นะคะประจำองค์พระนี้นะคะจะอยู่ที่11726นะคะ ชึบนี่ค่ะ ก็เมื่อกี้จะเป็นเลข2หลัก46นะคะแต่ว่าชุดนี้ก็จะเป็น1726นั่นเองนะคะก็ เนื้อทองคำหนักบาทหนึ่งเหมือนกันนะคะรุ่นเดียวกันนะคะก็ ท่านไหนนะคะสนใจนะคะพระทองคำหรือตลับทองกรอบทองมือสองหรืออยากสั่งทำนะคะสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะทาง LINE @sitk666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร 0899866685 นะคะก็ร้านคินฐิติเนี่ยก็รับยินดีรับเช่าทั้งพระทองคำพระเครื่องแล้วก็รับซื้อตลับทองกรอบทองมือสองด้วยนะคะก็เผื่อท่านไหนมีอยากแบ่งปันนะคะส่งรูปมาได้เลยนะคะร้านอยู่ชั้น3ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางนะคะติดกับบันไดเลื่อนทางลงนะคะร้านใหม่นะคะใหญ่กว่าเดิมก็วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยนำพระยอดธงหลวงพ่อคูณนะคะเนื้อทองคำปี2539มาให้ชมกันนะคะก็ท่านหรือว่าอยากจะชมรุ่นอื่นๆนะคะพระทองคำรุ่นอื่นๆก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะเดี๋ยวคินถ้ามีเนี่ยคินจะนำมาให้ชมกันนะคะวันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะสวัสดีค่ะ